มันเทียนรสชาติหวานมันเหนียวหนึบ แต่เยอะด้วยสรรพคุณ บางพื้นที่จะเรียกแตกต่างกันไปนะคะ บางก็เรียกมันนก มันเสา จะอยู่ตามป่าตามเขาทั่วๆไปนะคะ แล้วก็จะมีปีละครั้งด้วย นิยมนำไปทำอาหาร ทำขนม หรือทำแป้งขนมต่างๆได้ ช่วยเจริญอาหาร ช่วยบำรุงร่างกาย แล้วก็ช่วยระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย สรรพคุณเยอะนะคะ แต่จะหามารับประทานค่อนข้างยากหน่อย แต่ถ้าใครเจอก็ลองมาทำกินดูนะคะ วันนี้ก็จะนำมันเทียนมาบวชใส่กะทิค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำไปนึ่งหรือไปต้มให้สุกก่อนค่ะ แล้วค่อยมาปอกเปลือกออก ดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวก็จะช่วยให้มีกลิ่นหอม หวานนวลๆนะคะ ก็จะผสมน้ำตาลทรายไปด้วย น้ำตาลทรายก็จะช่วยเพิ่มความเข้มข้น ก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยตามชอบเลยนะคะ เกลือนิดหน่อยค่ะ ถ้ามีใบเตยใส่ใบเตยลงไปจะเพิ่มความหอมไปอีกนะคะ ใส่มันค่ะ ต้มไปสักครู่พอเดือดนะคะ ใส่กะทิที่เหลือลงไปค่ะ ทีนี้ก็ต้มให้กะทิเข้าๆกันดี เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ